ARNN Family ครับกินร้านอาหารแถวๆตรงอ่าวประจวบนะครับเป็นร้านดังในโซเชียลเลยนะครับร้านแพทหัวกุญแจซีฟู้ด นี่สมาชิกบ้านเรานะครับ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรกินบ้าง
อ้าวลืมไป เฮ้ยแต่ทำภาพยนตร์ต้องถ่ายหมด ไม่ทันไม่เอาค่ะ เออนะก็เลยจะตักทีละ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะลองอย่างแรกก่อนนะครับแกงส้มพริกสดปลากระพงนะครับยอดมะพร้าวนะครับ
ไม่มีส้มให้หรอก อ่ะพี่ทัน
มันจะออกเป็น หวานแบบ เผ็ดหวานนะครับเผ็ดเปรี้ยวหวานเป็นพริกสดด้วยก็มีความเผ็ดนิดหน่อยอร่อย เดี๋ยวมาลองอย่างที่สอง อันนี้ไข่เจียวโบราณนะครับ
อะไรอ่ะ
ถ้ากินกับแกงส้มคงเข้ากันดี
เอาโอ้แกง ทำไมปาล์มชิ้นใหญ่จังวะ
อร่อย เดี๋ยวลองอย่างอื่นอีก ส่วนอันนี้นะครับเป็นหอยเชลล์ ผัดฉ่านะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ขึ้นจมูกเลยเครื่องเทศแรงๆเลยครับ ก็อร่อยเป็นกับข้าวที่อร่อย แกนิดนึงเมื่อกี้เอ็นหอยนะครับ เอ็นหอยอันนี้ เอ็นหอยผัดฉ่านะครับ นี่ที่พี่โค้ดตักไป ทุกคนก็กินกันอย่างอร่อยครับวันนี้ ต้มยำปลาเก๋าน้ำใสนะครับอันนี้พี่เคสตักเลยครับ
ไม่รู้อะ
เหลืองๆนี่ข่าใช่ไหม
เอามันตัก
นี่ต้มยำน่ากิน
เอาถ้วยใหม่
เดี๋ยวเราจะลองต้มยำปลากระพงน้ำใสนะครับ เหลืองๆนี่เป็นข่านะครับ
ก็ไม่ดูอ่ะแต่ไม่ได้เคี้ยวเลย
ตักไป เอาน้ำหน่อย เยี่ยม
ขอถ้วยแบ่งหน่อยลูก กี่ใบคะ
อันนี้ปลากระพง ต้มยำน้ำใส อร่อยถึงเครื่อง
เอาเขาไม่มีช้อนกลางให้เลย
อร่อยอร่อย ทีนี้หมึกน้ำดำนะครับ
อันนี้ฮะ
หมึกน้ำดำ
นี่บอกเลยนะ
แล้วก็อะไรนะ
นั่นเลยนะ
อันนี้ปลาสำลีทอดน้ำปลานะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองหมึกน้ำดำกันบ้างนะครับ หมึกน้ำดำนะครับ น้ำดำจริงๆดำปีเลย
ตัก
ตักให้หลานหน่อย
ไม่รู้
ตักให้หลานหน่อยตักให้หลาน
เอาอะไรเอาอะไรนี่ให้ลุงอามตักได้
ตักให้
แม่มึงดำปะ
หลานก่อน
ไม่เอาแล้ว
โอ้ยดำดำ
เห็น
เนี่ย หมึกอะ
อ่ะ
พี่อามเอาไหมอะหมึกอะ
หมึกครับหมึกน้ำดำ อร่อยหมึกน้ำอร่อย หน่อยยี่
โอ้โห
ไม่ปันดำเชียว พี่โค้ด
โอ้โหเดินปากดำทั้งปากเลย
<laughs> โค้ดดำเริ่มดำมาปากเลย <laughs> ก็ถ้าใครมาเที่ยวประจวบนะครับแล้วก็หาร้านอาหารที่คนพื้นที่เขากินก็ลองมาร้านนี้นะครับแพทหัวกุญแจซีฟู้ดนะครับเขาเปิดทุกวันเลยตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่ม ก็ลองมาดูนะครับ ARNN Family ครับ มันเป็นไงป้า
อันนี้หมึกไข่น้ำดำนะอร่อยมากค่ะนี่กลิ่นหอมของกระเทียมแล้วก็สีดำนะคะ เป็นหมึกไข่ที่อร่อยนะคะ
เร็วโชว์ฟันหน่อยคุณหญิงเร็ว โชว์ฟัน ดำจริงไหม